อันในวันนี้นะครับพอจะพาทุกคนมาแอบส่อง skill ของตัวละครใหม่ของเกม zenless zone zero นะครับประจำ patch สองจุดสอง นี้กันนะครับซึ่งในครึ่งแรกนี้ก็จะเป็น Seed นั่นเอง Seed เป็นตัวละครโจมตีรุนแรงธาตุสายฟ้า ที่มีกิมมิคที่น่าสนใจมากๆเลยทุกคน ก็คือเป็นตัวละครโจมตีรุนแรงที่อยากเล่นคู่กับตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งคือก็ไม่เคยมีตัวละครตัวไหนเนาะที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ นับว่าแปลกใหม่มากๆ ดังนั้นในวันนี้นะครับพอจอก็เลยจะพาทุกคนนะครับมาพูดคุยกันว่า Seed นะครับสามารถทำอะไรได้บ้าง มีทีมที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีplaystyle การเล่นเป็นยังไงจะถูกใจทุกคนหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้จะได้รู้กันนะครับอ่ะแล้วก็ขอเตือนทุกคนไว้เช่นเคยนะครับ ว่าข้อมูลแล้วก็footage ต่างๆนะครับที่พอจะอ่านมาในคลิปนี้ ได้มาจาก Content Creator Experience Server ซึ่งยังไม่ใช่ข้อมูลสุดท้ายของตัวละครเนาะตัว Seed นั้นยังคงสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่ดังนั้นนะครับอย่ายึดเป็นสาระมาก ดูประกอบการใจนะครับแล้วก็ดูเอาสนุกเพียงเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วนะครับอย่ามัวช้ากว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องจอไว้ แล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับพอจอพาทุกคนมาดู skill ต่างๆของ Seed กันก่อนดีกว่าเนาะแต่ว่าคลิปนี้พอจอจะยังไม่ลงลึกมากนะทุกคน เนื่องจากว่า skill ของตัวละครนั้นมันยังคงสามารถปรับเปลี่ยนได้ ไว้เดี๋ยวตัวละครออกจริงนะครับพอจอจะมีไกด์ฉบับเต็มตามมาแน่นอน ใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกด sub รอไว้ได้เลยนะครับอาสำหรับ Seed นะครับจะเป็นตัวละครโจมตีรุนแรง ที่อยากเล่นกับตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งทุกคน เพราะว่าเวลาที่ Seed นะครับเล่นคู่กับตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งตัวละครโจมตีรุนแรงตัวนั้นนะครับจะเป็น vanguard ของ Seed ซึ่งเมื่อ vanguard ของ Seed นะครับมีการใช้งาน skill พิเศษ EX Seed จะได้สถานะ Onslaught ซึ่งสถานะนี้นะครับ Seed ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน หน่วย พร้อมกับได้ cri damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในทางตรงกันข้ามนะครับหาก Seed ใช้ skill พิเศษ EX vanguard ของ Seed ก็จะได้สถานะพิเศษเหมือนกัน ที่เรียกว่าสถานะ Direct Strike ซึ่งทำให้ตัวเองนะครับได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน หน่วย พร้อมกับค่า cri damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ Seed มีสถานะ Onslaught แล้วก็ vanguard ของ Seed นะครับมีสถานะ Direct Strike สองคนนี้นะครับก็สามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วยสรุปสั้นๆก็คือเวลาที่ Seed นะครับเล่นคู่กับตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งทั้ง สองคนนะครับจะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน หน่วย cri damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ damage โบนัสนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน โดย buff นี้นะครับจะมีระยะเวลาในการคงอยู่ทั้งหมด สี่สิบ วิ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆต้องต่อระยะเวลา buff นี้ โดยการสลับกันใช้ skill พิเศษ EX ของทั้งสองคนเรื่อยๆนะครับอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สี่สิบ วินาทีนั่นเองเนาะคือเขียนอธิบายซะยืดยาวนะครับจริงๆสรุปได้เท่านี้เลยอ่ะและนอกจากนี้นะครับ Seed จะมีความสามารถเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อ ที่จะทำให้เวลาที่ Seed นะครับเมื่อเขาเล่นคู่กับตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งในระหว่างที่ Seed นั้นกำลังทำ damage อยู่ จะมีการฟื้นพลังงานให้กับ vanguard ทั้งหมด สอง หน่วยต่อวินาทีด้วยกัน และนอกจากนี้ถ้าการโจมตีปกติเสริมพลัง รวมถึงท่าไม้ตายของ Seed ก็ยังจะได้รับ buff สร้าง damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับเพิกเฉยค่าต้านทานไฟฟ้าของ monster ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนก็น่าจะพอเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าเวลาที่ Seed นั้นเล่นคู่กับตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งทั้ง สองตัวละครนะครับจะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลเลยทีเดียวเนาะคำถามต่อมาคือแล้วเวลาเล่นจริงนะครับเราจะเล่น Seed กันยังไงใช่ไหมครับก็เหมือนตัวละครอื่นเลยนะครับ Seed จะมีหลอดที่อยู่ทางด้านซ้ายบนจอทุกคน หลอดนี้นะครับมีชื่อว่า Steel Charge ซึ่งจะตันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย โดยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ Seed นั้นทำการเก็บหลอดนี้จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย หรือคือตัวหลอดนะครับมีการเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง ที่จะสามารถใช้การโจมตีปกติแบบเสริมพลังได้ โดยการใช้หุ่นพุ่งชนใส่มอน ยิงกระสุนถอยหลัง แล้วก็กระโดดไปทุบนั่นเองทุกคน ซึ่งท่านี้แหละนะครับที่เป็น damage หลักของ Seed เนาะ ส่วนถ้าถามว่าแล้วหลอด Steel Charge นี่เก็บยังไงใช่ไหมครับ หลักๆแล้วก็จะเก็บผ่านการโจมตีต่างๆของ Seed นั่นแหละทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกตินะครับสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ สกิลต่อเนื่องท่าไม้ตาย parry แล้วก็หลบหลีกสวนกลับ ทรงๆจะเหมือนกับเวลาที่เจนเก็บ Passion State หรือว่าอลิสทำการเก็บหลอดชาร์จโจมตีของตัวเองนั่นแหละนะครับ โดยที่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับในช่วงตอนที่มอนยังไม่ stun เราก็จะนิยมใช้การโจมตีปกติสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ แล้วก็การหลบหลีกสวนกลับนะครับเป็นสำคัญในการเก็บหลอด ส่วนในช่วง stun นะครับเราก็ใช้ Chain Attack กับท่าไม้ตายแทน เพราะว่า สองท่านี้นะครับเป็นท่าที่สามารถสร้างหลอดได้เร็ว ในช่วงเวลาสั้นๆนั่นเองนะครับเหมาะกับช่วงเวลา stun เป็นอย่างมากอ่ะแล้วพอเราทำการเก็บหลอดนะครับจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย หลอดกลายเป็นสีเหลืองเรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะครับเราก็สามารถใช้ท่าหุ่นกระโดดทุบได้เลย ซึ่งวิธีใช้นะครับก็คือให้เราทำการโจมตีปกติจนถึงขั้นที่ สี่ แล้วเดี๋ยวน้อง Seed นะครับก็จะทำการขึ้นหุ่นแล้วก็ใช้ท่านี้ให้โดยอัตโนมัติเลยทุกคนอ่ะแต่ว่าก็ไม่เชิงว่าเพื่อนๆต้องมานั่งตีเองนะครับจนถึงการโจมตีปกติขั้นที่ สี่ ทุกครั้งเนาะเพราะจริงๆนะครับมันก็มีหลายท่าที่สามารถลัดการโจมตีไปเลยได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับหลังจากที่เพื่อนทำการกดสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ถ้าหลอดของเรานะครับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองพอดี มันก็จะเข้าท่าหุ่นกระโดดทุบให้เลย หรือว่าหลังจากที่เรานะครับทำการ Quick Assist หรือว่าหลบหลีกสวนกลับ ก็จะเข้าท่านี้เลยเหมือนกัน คือเอาเป็นว่าเวลาเล่นจริงนะครับแค่หลบหลบตีตีเดี๋ยวมันออกให้เองทุกคน เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสมากก็ได้ เอาแล้วก็ข้อน่าดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือไอ้ท่าหุ่นกระโดดทุบตรงนี้นะครับ เราสามารถสลับตัวออกได้ ลักษณะจะเหมือนกับมิยาบิหรือว่าอลิสเลยนะครับ ที่เราสามารถทำการ swap cancel ได้ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เพื่อนๆเห็นว่าหุ่นกำลังจะเริ่มถอยปุ๊บ เพื่อนๆสามารถสลับตัวไปเล่นตัวละครอื่นได้เลย อ้อแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่พอจอลืมพูดไป การกดสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ของตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งที่เป็น Vanguard นะครับ มันสามารถใช้ในการเติมหลอด Steel Charge ให้กับ Seed ได้เหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ mechanic gameplay ของ Seed ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็เลยจะเป็นการ on field เล่น Seed แบบยาวๆ เพื่อทำการเก็บหลอด Steel Charge พร้อมกับฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่ง จากนั้นนะครับเมื่อสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ของ Vanguard นั้นพร้อมใช้ เราก็สลับตัวไปกดใช้งานสักทีหนึ่งเพื่อสร้างหลอด Steel Charge ให้ Seed จากนั้นนะครับก็สลับมาเล่น Seed ใหม่ พูดง่ายๆก็คือเราจะให้ตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเสมือนแบตเตอรี่ในการสร้างหลอด Steel Charge ให้กับ Seed นั่นเองทุกคน และที่เหลือนะครับก็จะเป็นการจำแล้วทุกคนว่าท่าไหนของ Seed นะครับที่สามารถ swap cancel ได้ แล้วก็ใช้มันให้ถูกจังหวะเนาะ หลักๆแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่น Seed เบื้องต้นก็จะมานี้เลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับพอจอพาทุกคนมาดูshowcase ตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับ แต่ก่อนจะเริ่มกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็อยากให้คนเห็นกันเยอะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ รวมถึงคนที่กด sub นะครับก็อย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้พอจอด้วยเนาะอ่ะสำหรับ Seed ใน showcase ตัวนี้นะครับพอจอก็จะปั้นเหมือนตัวละครโจมตีรุนแรงปกติทั่วไปเลยทุกคน ก็คือเน้นปั้น cri rate cri damage นะครับแล้วก็ เอ ที เค เป็นสำคัญ ส่วนด้านการอัพสกิลนะครับพอจอแนะนำให้อัพอยู่ประมาณ สี่ สกิลด้วยกันทุกคน Core skill นี้ยังไงก็ต้องอัพให้เต็มนะครับ ส่วนสกิลด้านล่างตัวนี้นะครับให้เราให้ความสำคัญกับการโจมตีปกติก่อนเป็นอันดับแรก อันนี้เป็น damage สำคัญที่สุดของตัวละครเนาะรองลงมาจะเป็นท่าไม้ตายกับสกิลพิเศษนะครับ ส่วนการหลบหลีกนะครับกับการ parry อันนี้ในแง่ของ damage นะครับมันจะไม่ได้ถือว่าสำคัญมาก แต่ว่ามันจะไปสำคัญในแง่ของการ stun monster นะครับก็แต่พอใช้แล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องดีไซน์นะครับวันนี้ที่พอจอใช้จะเป็นเซตใหม่ทุกคน ซึ่งก็จะเป็นเซตที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการโจมตีปกติเลยเซตสองบวก damage การโจมตีปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของเซตสี่นั้นก็บวก damage การโจมตีปกติเหมือนกัน รวมๆแล้วนะครับเซตนี้จะแจก damage การโจมตีปกติเนี่ยให้กับเราสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เรียกได้ว่าหุ่นชกแต่ละทีนะครับมอนหน้าสะบัดแน่นอนอาแต่อย่างไรก็ดีนะครับเซตนี้เราไม่ได้สามารถฟาร์มได้นะครับเราต้องรอ patch เข้าก่อนใช่ไหมสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากฟาร์มรอก็จะใช้เป็นในส่วนของตัว Woodpecker ไปก่อนก็ได้ หรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ plan จะเล่นตัวของ Seed คู่กับตัวละครโจมตีรุนแรงที่เป็นธาตุสายฟ้าเหมือนกัน ก็ใช้เป็นในส่วนของ Thunder Metal ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะส่วนว่าในส่วนของเซตใหม่นะครับจะมีความแรงแตกต่างจาก Woodpecker นะครับหรือว่า Thunder Metal มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ส่วนตัวพอจอขอเก็บไว้เป็นการบ้านก่อนละกันเนาะเดี๋ยวพอจอไปคำนวณมาปุ๊บนะครับแล้วก็ในไกด์ฉบับเต็มจะมีเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนได้ดูกันเลย ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของค่า status นะครับช่อง หก พอจอใช้เป็นค่าพลังโจมตี ช่อง ห้า นะครับใช้เป็นวรรณไฟฟ้า แล้วก็สุดท้ายนะครับคือช่องที่ สี่ พอจอใช้เป็น crit damage เนาะแล้วก็อาวุธใน showcase ตัวนี้นะครับพอจอใช้เป็นประจำตัวทุกคน ก็มีการแจก crit rate ให้กับเรานะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัว perk อาวุธนะครับก็มีการแจก crit rate ให้กับเราเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เช่นกัน คือรวมๆแล้วนะครับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมีการแจก crit rate ให้กับเราสูงสุดถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Seed เพราะว่าต้องบอกว่าสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ crit rate เป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆ คือ buff ของตัวเองก็ไม่ได้มีแจกถูกไหมครับ แจกเป็นค่าพลังโจมตี เป็น crit damage แจกเป็น damage bonus ไม่มี crit rate เลยเซตแผ่น disc ใหม่นะครับก็ไม่ได้มีการแจก crit rate ให้กับเราเพิ่มเติมเหมือนกัน แถมเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับแทบจะไม่มีคนไหนเลยที่สามารถแจก crit rate ให้กับ Seed ได้ดังนั้นการที่อาวุธนั้นแจก crit rate ให้กับเราเยอะขนาดนี้นะครับมันก็ช่วยทำให้เราสามารถทำค่า status ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองเนาะอ่ะแล้วนอกจากนี้นะครับอาวุธชิ้นนี้ก็ยังมีการ buff นะครับในเรื่องของ damage ไฟฟ้าให้แรงขึ้นทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมถึงนะครับทำให้ damage การโจมตีปกตินะครับรวมถึงท่าไม้ตายเนี่ยสามารถเพิกเฉย defense ของ monster นะครับเพิ่มขึ้นได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ damage ก็จะแรงขึ้นมากอ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่อาจจะไม่ได้อยากเปิดประจำตัวนะครับอาวุธชิ้นอื่นที่สามารถใช้งานได้ที่พอจอยแนะนำนะครับก็จะมีในส่วนของประจำตัวอีฟลินเพราะว่าประจำตัวอีฟลินมีการแจก crit rate ให้กับเราใช่ไหมครับก็ช่วยทำให้เราสามารถทำค่า status ได้ง่ายขึ้น หรือว่าสำหรับใครก็ตามที่เป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับก็อาจจะเลือกใช้ไปในส่วนของ Brimstone ก็ได้นะครับเพราะว่า Seed ก็เป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติ ก็สามารถเก็บ stack ของอาวุธชิ้นนี้ได้อ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่มี Brimstone นะครับอาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่พอจอยแนะนำก็จะเป็นในส่วนของ Starlight Engine เนาะก็ดีคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมครับกับตัวของ Seed ก็ถือว่าดีเหมือนกันทุกคนอ่ะคร่าวๆนะครับสำหรับการปั้นตัวละครนี้ก็จะนี้นะครับ อ่ะเรามาดู showcase กันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทีมที่พอจอเอามา showcase ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นทีมที่ส่วนตัวพอจอมองว่าน่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดของตัวเอ่อ Seed นะตอนนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Seed เอ่อโซเยเอ็นบีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นแอสตาเหยานั่นเองทุกคน ก็สำหรับวิธีการเล่น Seed นะครับ ก็อย่างที่พอจอบอกไปในช่วงต้นคลิปเลยนะครับ ก็คือเราจะเน้น on field Seed เป็นสำคัญนะครับ ก็ใช้การโจมตีปกติสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าการหลบหลีกสวนกลับนะครับ เพื่อทำการเก็บหลอด Steel Charge ของตัวเอง แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่หลอด Steel Charge ของตัวเองครบนะครับเป็นสีเหลืองปุ๊บนะครับเราก็ใช้ท่าหุ่นยนต์พุ่งกระโจนใส่มอนได้เลยนะครับโดยที่ว่าระหว่างที่หุ่นยนต์กำลังพุ่งอยู่เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ swap cancel ได้นะครับไม่ต้องรอให้แอนิเมชันของหุ่นยนต์มันจบเนาะเออนะครับแล้วก็พอเราสลับไปเล่นตัวละครโจมตีรุนแรงนะครับก็ไม่ต้องเล่นเยอะทุกคนแค่กดสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรของตัวละครตัวนั้นทิ้งไปอ่ะเช่นตัว Soldier เอ็น บี นะครับกด อี เอ็กซ์ ปุ๊บมันได้ Silver Star Mark ใช่ไหมเออเราก็พุ่ง สาม ทีทำการระเบิด mark ตัวนั้นทิ้งแล้วก็สลับตัวออกได้เลยนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับการเล่นตัวละครตัวนี้ คือหลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าเอ้ยการเล่น Seed กับตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวที่เป็น Vanguard นะครับเราควรโฟกัสใครเป็นสำคัญ คือเราควรให้ field time คนไหนมากกว่ากันนะครับส่วนตัวพอจอค่อนข้างแนะนำว่าเราควรให้ field time Seed มากกว่าทุกคน คือ Seed เขาจะมีท่าที่เราสามารถ swap cancel ได้ แต่ว่าตัวละครโจมตีรุนแรงตัวอื่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีท่าที่เราสามารถ swap cancel ได้เท่าไหร่นะครับเพราะงั้นถ้าเรา on field เอ่อตัวของ Seed เป็นสำคัญเราก็จะมีโอกาสในการ swap cancel เยอะขึ้นเนาะรวมถึงว่านะครับ Seed เขาจะมีความสามารถเอ่ออีกหนึ่งเรื่องด้วยก็คือ เวลาที่ Seed นะครับทำการโจมตีใส่ monster นะครับมันจะมีการ regen พลังงานให้กับตัวละครที่เป็น Vanguard ด้วยอ่าซึ่งนะครับ requirement คือ Seed ต้องเป็นคนตีมอนทุกคน ถ้าเราไปเน้นเล่น Vanguard นะครับไอความสามารถเพิ่มเติมในการฟื้นพลังงานตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยได้ทำงาน และสุดท้ายนะครับตัวละครของเราก็จะสามารถกดสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ได้น้อยลง รวมถึงว่าตัว Seed นะครับก็สามารถใช้ท่าหุ่นยนต์ได้น้อยลงด้วย เพราะงั้นนะครับให้เราโฟกัส Seed เป็นสำคัญเนาะอ่ะคร่าวๆนะครับสำหรับวิธีการเล่น Seed ก็แค่นี้เลยทุกคน คือบนจอนะครับอาจจะรู้สึกว่าพอจอดูทำอะไรเยอะแยะเต็มหมดเลยนะครับดูชวิกชวับนะครับดูไม่ทันจริง ๆ แล้วพอจอแค่รัวเมาส์ซ้าย <laughs> จริงๆนะแค่รัวเมาส์ซ้ายจริงๆนะครับแล้วก็จังหวะไหนมอนตีมาก็แค่หลบเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พอมีสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ก็กดใช้ไปนะครับออกท่าหุ่นปุ๊บก็ swap cancel ทิ้งเออประมาณนี้นะครับอ้อแล้วก็เออในในการทำ combo stun นะครับส่วนตัวพอจอค่อนข้างชอบวิธีนี้ก็คือ ให้เพื่อเริ่มต้นนะครับจากการใช้ท่าหุ่นกระโดดทุ่ม จากนั้นนะครับเรา swap cancel สลับมากด ulti ของตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อทำการ trigger stun แล้วที่เหลือนะครับเราก็ chain attack เข้าหา Seed สองทีไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วย ulti ซึ่งหลังจาก chain attack สองทีนะครับแล้วก็ตามด้วย ulti เนี่ยหลอด Steel Charge ของเรามันจะกลับมาเป็นสีเหลืองอีกหนึ่งรอบทำให้เราสามารถใช้ท่าหุ่นกระโดดทุ่มได้ สอง รอบนั่นเองทุกคน เพราะงั้นในช่วงเวลา stun เนี่ยเราก็จะได้ทุ่มถึง สอง ทีนะครับได้ chain attack สองที แล้วก็ได้ ulti อีกทีนึงด้วยนะครับก็น่าจะสามารถรีด damage ออกมาได้เยอะมากๆเลยทีเดียวเนาะแต่ไงก็ดีนะครับ combo การ stun ตรงนี้มันเกิดจากการที่พอจอลองแค่ไม่กี่วันนะครับก็เอาเป็นว่ามันยังคงมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกละกันเออก็เอาไว้เดี๋ยวในส่วนของไกด์ฉบับเต็มนะครับพอจอไปลองเพิ่มได้ combo ใหม่ๆอะไรมาก็เดี๋ยวเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมอันในด้านของคะแนนนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็อยู่ในช่วงประมาณสัก สี่หมื่นถึงห้าหมื่นอ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอจอเตือนไว้นิดนึงละกันนะครับว่าคะแนนที่เห็นณตอนนี้นะครับ Silver Soldier เอ็น บี ยังไม่ได้โดน buff เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่า buff มาแล้วนะครับจะเพิ่มคะแนนได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครโจมตีรุนแรงที่เล่นกับตัวของ Seed ได้ดีเนี่ยส่วนตัวพอจอมองว่ามันยังไม่ค่อยมีนะครับคือทุกคนต้องเข้าใจว่าตัวละครโจมตีรุนแรงตัวเก่าๆนะครับเขาก็ดีไซน์มาเล่นกับตัวเองอะถูกไหมเขาก็จะมีทีมของตัวเองใดๆต่างๆนานาเขาไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อเล่นกับ Seed synergy ในการ buff กันกับมันไม่มีใช่ไหมครับการ buff ต่างๆก็เกิดขึ้นจาก Seed แค่คนเดียวไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ว่าตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งมา buff ให้ใช่ไหมลักษณะหน้าที่ของตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งมันเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ซะมากกว่า คือออกมากดสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับสร้างหลอดให้ Seed แล้วก็สลับตัวออกไปแค่นั้น เพราะงั้นนะครับเราก็อาจจะต้องรอตัวละครโจมตีรุนแรงอีกตัวหนึ่งในอนาคตนะครับอย่างในส่วนของตัว Orphie เพื่อให้ทำให้ทีมนี้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพราะในไลฟ์ Official เขาก็บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า Orphie เป็นตัวละครที่เน้นกดสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับเอาตัวมากัสออกมาทำ damage ในช่วงเวลาสั้นๆ จากนั้นก็สลับออกนะครับซึ่งมันก็ตรงกับในส่วนที่ Seed ต้องการเลยใช่ไหมและนอกจาก Orphie จะเป็นแบตเตอรี่ให้กับ Seed แล้วนะครับ Orphie ยังมีความสามารถในการแจกค่าพลังโจมตีคืนให้กับ Seed ด้วย ในขณะที่ตัวละครโจมตีรุนแรงตัวอื่นนะครับไม่ได้มีความสามารถในการ buff Seed ได้เลย เพราะฉะนั้น Seed ของเราก็จะแรงขึ้นเนาะนี่พอจอยังไม่นับว่า Orphie เป็นตัวละครโจมตีรุนแรงที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของค่าฟื้นฟูพลังงานด้วยใช่ไหมครับในไลฟ์ Official ก็บอกมาแล้วนะครับว่า Seed จะมีการแจกค่าพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมตามค่าฟื้นฟูพลังงานของตัวเอง ซึ่งการที่ Orphie เน้นทำค่าฟื้นฟูพลังงานนะครับก็หมายความว่า Orphie ก็สามารถกดสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ได้บ่อยขึ้น ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่ามันก็สามารถสร้างหลอด Steel Charge ให้กับ Seed ได้เยอะมากขึ้นด้วยจริงไหมเพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่าณตอนนี้เนี่ยทีมของ Seed มันยังไม่ครบ เพราะงั้นนะครับเรื่องของประสิทธิภาพของตัวละครก็เลยอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร คือสามารถเล่นได้แล้วแหละ แค่ว่าเขาสามารถเก่งได้มากกว่านี้เท่านั้นเองนะครับอ่ะฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนคงงงนะครับว่าเอ๊ะมารีวิว Seed หรือว่ามารีวิว Orphie กันแน่นะครับคือจริงๆก็มารีวิว Seed นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าที่พอจอไม่ได้พูดถึงตัวละครโจมตีรุนแรงตัวอื่นสักเท่าไหร่นะครับมันเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวละครโจมตีรุนแรงตัวเก่าๆนะครับเขาก็ดีไซน์มาเล่นกับทีมของเขาอ่ะจริงไหมอีฟลินเขาก็มีทีมอยู่แล้วนะครับเล่นกับไลเตอร์เล่นกับแอสตาเหยาจะถอดใครออกได้สู้หยวนก็มีซิงยี่นิโคลฮารุมาสะก็เหมือนกันทีมคล้ายๆกัน มันก็เลยกลายเป็นอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าตัวละครโจมตีรุนแรงส่วนใหญ่นะครับที่เอามาเล่นกับ Seed หน้าที่สำคัญของ Vanguard เหล่านั้นเนี่ยนะครับหลักๆแล้วมันเป็นแค่การสร้างหลอดให้ Seed เท่านั้นเองทุกคนสลับมากดสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรของตัวเองสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็กลับไปเล่น Seed ใหม่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับ Seed เยอะนะครับนอกจากแค่เรื่องของหลอด Steel Charge เท่านั้นดังนั้นไม่ว่าจะเลือกตัวละครโจมตีรุนแรงตัวไหนก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะผลงานใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับซึ่งจากที่พอจอลองนะครับตัวละครโจมตีรุนแรงส่วนใหญ่ที่สามารถเล่นกับ Seed ได้ดีเนี่ยมักจะเป็นตัวละครโจมตีรุนแรงประเภท burst damage ทุกคนคือออกมาเล่นแค่สั้นๆนะครับเพื่อทำให้ fill time ของตัวเองน้อยที่สุด Seed จะได้สามารถรำในสนามได้นานขึ้น นอกจาก Silver Soldier เอ็น บี นะครับก็จะมีฮารุมาสะนะครับที่สามารถใช้งานได้เพราะว่าก็เป็นตัวละคร burst ดี พี เอส เหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่าสำหรับผู้เล่นสายฟรีจะใช้เป็นเนโกมาตะนะครับหรือว่าในส่วนของตัวบิลลี่ก็ได้เหมือนกัน อย่างเนโกมาตะกับบิลลี่ก็ไม่ต้องเล่นเยอะนะครับจังหวะไหนมีพลังงานก็แค่สลับมากดสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ หนึ่งทีแล้วก็สลับตัวออกไปได้เลยอ่ะสำหรับตัวละครโจมตีรุนแรงที่สามารถเล่นด้วยได้นะครับก็จะประมาณนี้ทุกคน ส่วนตัวละคร support นะครับตัวละครที่พอจอยแนะนำหลักๆ แล้วจะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันเนาะก็จะมีในส่วนของแอสตาเหยานะครับแน่นอนว่าเรามีตัวละคร carry ถึง สอง ตัวนะครับยังไงซะการใช้ตัวละคร buff หมู่ก็ดีอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะหรือว่าถ้าอยากให้มอน stun ไวขึ้นนะครับจะใช้เป็นในส่วนของตัว trigger ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ารวมๆแล้วจะค่อนข้างแย่กว่าแอสตาเหยานะครับถ้าอยากจะให้ดูดีพอสูสีได้นะครับ trigger ต้องมีประจำตัวด้วย ก็นับว่าเป็นตัวละครที่แพงใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะส่วนใครไม่มี สอง ตัวละครนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นตัวละคร support สี่ดาวก็ได้เหมือนกันทุกคน ก็อาจจะใช้เป็นลูซี่หรือว่านิโคลก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยเนาะอ่ะสำหรับเรื่องการจัดทีมของ Seed เบื้องต้นนะครับก็จะนี้เลยเนาะ อ่ะและนี่นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Seed ที่พอจอมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับหรือว่ามีคำถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวละครตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ถามพอจอไว้ใต้คลิปได้เนาะไว้เดี๋ยวว่างๆพอจอไว้มาตอบนะครับอ่ะส่วนคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ส่วนว่าคลิปหน้านะครับจะเป็นคอนเทนต์อะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยละกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ